ทำไมฟรีเรนถึงโด่งดังมากๆ ฟรีเรนคำอธิษฐานในวันที่จากลานะคะ ไม่ได้จบลงที่ว่าผู้กล้าเนี่ยสามารถปราบจอมมารได้ค่ะ และทุกคนบนโลกเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นนะคะของเรื่องราวทั้งหมดต่างหากเพื่อให้เหล่าตัวละครนะคะ ได้เรียนรู้การเสื่อมถอยและการจากลาในชีวิตจริง จริง ๆ ต้องบอกว่าเรื่องฟรีเรนเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นม้ามืดมากๆนะคะ คือตอนที่อนิเมะมันออกมาแรกๆเนี่ยคือทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันดองเลยนะ เพราะว่าเปิดมานะคะก็คือไม่ได้แตกต่างจากเรื่องอื่นๆมากนัก ดูเหมือนจะเป็นแค่แนวแบบว่าอนิเมะผู้กล้าแฟนตาซีผจญภัยเฉยๆ แต่ว่าตัวเนื้อเรื่องนะคะของฟรีเรนคำอธิษฐานในวันที่จากลาเนี่ยก็ได้พิสูจน์แล้วนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้นค่ะเรียกได้ว่านะคะเป็นอีกหนึ่งอนิเมะน้ำดีที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ควรที่จะพลาดเลยนะคะ แล้วทำไมเรื่องฟรีเรนถึงได้ไวรัลนะ เราลองมาเจาะกันที่รูปแบบการเล่าเรื่องกันก่อนดีกว่าค่ะ รูปแบบการเล่าเรื่องนะคะของฟรีเรนเนี่ยนั่นก็คือ flashback ค่ะ หรือการเล่าย้อนต้นนั่นเอง คือการดำเนินเรื่องนะคะที่เล่าย้อนสลับกันไปมาระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ดังนั้นนะคะ เรื่องเนี่ยอาจที่จะเกิดขึ้นตอนไหนก็ได้เลยค่ะ ฟรีเรนนะคะไม่เล่าเรื่องด้วยการเปิดมาและแนะนำตัวเลย แต่เป็นการค่อยๆ พาเรานะคะ ไปรู้จักตัวละครแต่ละตัวจากสถานการณ์ต่างๆ ผ่านมุมมองของฟรีเรนค่ะทำให้ไม่น่าเบื่อนะคะ และรู้สึกว่าอยากที่จะดูต่อค่ะ อยากที่จะดูต่ออีกหลายๆตอนนะคะ เพื่อที่จะได้รู้จักตัวละครเหล่านั้นเนี่ยให้มากขึ้น อยากที่จะได้ข้อมูลของตัวละครตัวนั้นๆเนี่ยเพิ่มนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ การเล่าเรื่องแบบนี้เนี่ยยังทำให้เราเนี่ยค่อยๆทำความรู้จักกับฟรีเรนไปทีละนิดทีละน้อยด้วยนะคะทำให้เราค่อยๆเข้าใจบุคลิกนิสัยนะคะของเอลฟ์มากขึ้น ว่าทำไมเธอเนี่ยถึงได้ไม่ค่อยให้ค่ากับเวลาหรือความสัมพันธ์ใดๆเลย แท้จริงมันเกิดขึ้นมาจากอะไรกันแน่ และนอกจากจะเข้าใจแล้วนะคะ เราเนี่ยยังค่อยๆเอ็นดูฟรีเรนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ เราเนี่ยยังคอยเอาใจช่วยฟรีเรนนะคะ ให้เธอเนี่ยค่อยๆได้เรียนรู้ part ของความเป็นมนุษย์มากขึ้นในแต่ละตอน ซึ่งเนื้อเรื่องแบบนี้นะคะจำเป็นต้องใช้เวลาในการค่อยๆ เปิดเผยเรื่องราวทีละส่วนค่ะ อย่างพระเอกของเราฮิมเมลนะคะ ที่โผล่มาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยและโผล่มาในหลายๆซีนนะคะเรียกได้ว่าออกแทบทุกตอนเลยนะ ออกตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องทั้งๆที่ตายไปแล้วเนี่ยอนิเมะตอนล่าสุดนะคะ เราเนี่ยก็ยังรู้จักฮิมเมลไม่ได้มากเท่าที่รู้จักฟรีเรนเลยค่ะ จริงๆก็คือรู้จักฟรีเรนไม่ได้เยอะด้วยแหละ แค่เห็นบาง part ของเธอเยอะกว่าฮิมเมลเฉยๆ เรื่องง่ายๆก็คืออนิเมะเนี่ยยังไม่เปิดเผยเนื้อหานะคะ ในส่วนของข้อมูลส่วนตัวของตัวละครตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมากเท่าที่เราอยากที่จะรู้จักเลยนะ เราเนี่ยรู้แค่ว่าฮิมเมลนะคะ เป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของฟรีเรนในตอนแรก ตอนหลังไม่ใช่เพื่อนแล้ว เรียกได้ว่าฮิมเมลเนี่ยยิ่งใหญ่และทรงอิทธิพลมากกว่าที่เราคิดอีกนะ คือชื่อเสียงของฮิมเมลเนี่ยเรียกได้ว่านะคะ แทบที่จะเป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ไปแล้วแก get ปะเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตในช่วง สิบ ปีนะคะ ที่ออกเดินทางกับคณะผู้กล้าเนี่ยและความสัมพันธ์กับฟรีเรนเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งหัวข้อใหญ่ที่ทำไมคะ ที่เราอยากที่จะรู้ค่ะ อีกทั้งนะคะ ภายใต้เนื้อเรื่องที่ยังคงดำเนินอยู่ในปัจจุบันเนี่ยฮิมเมลเนี่ยก็ดูยังคงมีชีวิตอยู่ตลอดเวลานะคะ ในความทรงจำของฟรีเรนเพราะไม่ว่าเธอจะทำอะไรเนี่ยก็มักที่จะนึกย้อนไปถึงเขาเสมอค่ะ ก็ทำให้คนดูนะคะรู้สึก ประทับใจมากแล้วก็สามารถที่จะนั่งรอเรื่องราวของสองคนนี้ต่อไปได้อีกยาวๆเลย คือฉันสามารถเฝ้ารอตอนจบของสองคนนี้ที่จะ happy ending คือควรจะ happy ending ได้อย่างนานๆ get ปะคือฉันชอบมาก เรียกง่ายๆก็คือมันเป็นกลยุทธ์การตรึงคนดูนะคะ ให้จดจ่ออยู่ที่เนื้อเรื่องแบบชาญฉลาดมากๆของคนแต่งค่ะฟรีเรนคำอธิษฐานในวันที่จากลานะคะ ยังหยิบยกชีวิตของเอลฟ์อย่างฟรีเรนเนี่ยมาสอนพวกเราด้วยนะว่าสำหรับคนที่ไม่จริงจังนะคะ แล้วปล่อยให้เวลาเนี่ยมันไหลไปเรื่อยๆใช่ไหมบางครั้งนะคะเราเนี่ยอาจที่จะสูญเสียคนรักหรือของมีค่าบางอย่างนะคะ หรือสิ่งมีค่าบางอย่างเนี่ยไปโดยที่เราเนี่ยอาจที่จะไม่ได้รู้ตัวเลย เพราะว่าเวลาของมนุษย์เนี่ยสั้นมากๆนะคะ ต่างจากเอลฟ์ทำให้เรานะคะต้องคอย recheck ตัวเองแล้วล่ะว่า เอ๊ะทุกวันนี้ที่เราดำเนินชีวิตเนี่ยเราพลาดอะไรไปหรือเปล่าวะ <laughs> ซึ่งจากจุดนี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็คงที่จะประทับใจมากๆอยู่แหละค่ะ มันน่าสะเทือนใจอยู่นะในฉากที่ฟรีเรนเนี่ยร้องไห้ต่อหน้าหลุมศพของฮิมเมลแล้วก็บอกว่าแบบฉันก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาของมนุษย์เนี่ยมันสั้นทำไมถึงได้ ไม่ตั้งใจทำความรู้จักเขาให้มันดีกว่านี้คือแบบ ฉันซึมฉันร้องไห้เหมือนหมา และนอกจากนี้นะคะยังมีซีนที่ไฮเตอร์เนี่ยจะทิ้งเฟรุนไปใช่ไหมคะซีนนี้ก็เรียกได้ว่าสะเทือนใจทั้งฟรีเรนทั้งคนดูเลยคือแบบไฮเตอร์แกแกคิดอีกที แล้วก็คิดอีกทีขอบคุณมากที่คิดอีกทีฟรีเรนเนี่ยจะว่าไปก็คือเป็นอนิเมะที่ธรรมดาแต่พิเศษของแท้เลยคือ เป็นเรื่องที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวาขนาดนั้น แต่มี Easter egg เยอะมาก มีการเชื่อมโยงที่ smooth มากนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกแบบอบอุ่น อย่างประหลาดในใจแล้วก็รู้สึกเหงา แปลกๆ รู้สึกว่ามันแบบทั้งอบอุ่น ทั้งว้าเหวแต่ก็ได้อะไรจากความว้าเหวตรงนั้นนะแก get ปะการเชื่อมโยงนะคะในจักรวาลของฟรีเรนเนี่ยยัง smooth มากจนเราเนี่ยตกใจเลยนะ เช่นคนนี้นะคะที่โผล่มาในต้นเรื่องท้ายเรื่องเนี่ยเขาดันเป็นคนสำคัญที่มีความเชื่อมโยงกับคนนั้นคนนี้คนนู้นไปหมดเลยฟรีเรนเนี่ยที่ดูเป็นเอลฟ์ที่แบบอ่องอ่องแองแองซุ่มซ่ามตื่นสายเข้าไปติดใน mimic อะไรแบบเนี้ยคือจริงๆแล้วเป็นจอมเวทที่เก่งมากๆ และเพราะเอลฟ์นะคะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ยืนนานมีอายุที่ยืนนานใช่ไหมคะมันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นจุดเชื่อมโยงหรือเห็นพัฒนาการอะไรบางอย่างในโลกมนุษย์ได้ผ่านชีวิตของฟรีเรน คือนางอยู่เฉยๆ มันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า story ขึ้นมา get ปะคนนั้นเคยเป็นศิษย์คนนี้ คนนี้เคยเป็นศิษย์คนนั้น คนนั้นเปิดกระโปรงฟรีเรนตอนเด็กโตมากลายเป็นคนนี้คือแบบ Easter egg เยอะมาก เยอะแบบยันเพลงเปิดของเรื่องเลย เคยทำคลิปแล้วนะคะ ไปดูได้ คือเรียกได้ว่ามัน peak ขึ้นเรื่อยๆนะคะ และคนดูเนี่ยก็คงที่จะคาดหวังสิ่งที่มัน peak แบบเนี้ยให้มัน peak ขึ้นอีกในอนาคตถูกไหม จุดขายของเรื่องฟรีเรนนะคะ ไม่ใช่การดีไซน์ตัวละครที่แบบ โอ้โห นี่มันเทพบุตรเทพธิดา หรือว่าแปลกใหม่ดูเวอร์ดูแบบว่าแฟชั่นจัดๆแบบโจโจ้อะไรแบบเนี้ยคือไม่ใช่ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้นะคะ โด่งดังเนี่ยเรียกได้ว่านะคะมาจากความเก่งของผู้เขียนนะคะ ที่เรียบเรียงเนื้อเรื่องเนี่ยจากที่มันธรรมดาให้ออกมาเป็นพิเศษ พิเศษใส่ไข่เลยอะเพราะว่าถ้าเล่าแบบนิทานก่อนนอนใช่ไหมคะกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเอลฟ์ตนหนึ่งถูกผู้กล้าคนหนึ่งเนี่ยชวนเข้าตี้ไปปราบจอมมารต่อมา สิบ ปีนะคะ พวกเขาเนี่ยก็สามารถที่จะโค่นจอมมารได้หลังจากนั้นเนตี้ก็แตกเอลฟ์คนนั้นนะคะก็แยกย้ายออกไปใช้ชีวิตจนผ่านไป ห้าสิบ ปีกลับมาผู้กล้าคนนั้นขิดแล้ว และเอลฟ์คนนั้นเนี่ยก็เลยช่วยดูแลลูกศิษย์ของเพื่อนคนอื่นในกลุ่มให้ แล้วก็เริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ อย่างเงี้ยเหรอ คือแบบเล่าเสร็จปุ๊บนอนหลับฝันดีเลย ไม่มีอะไรเลย ธรรมดาธรรมดาเลย แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ลองมองย้อนกลับไปเนี่ยจะเห็นว่าเรื่องฟรีเรนนะคะ มีการค่อยๆร้อยเรียงเรื่องราวเอามาเล่าได้แบบว่า ละเอียดละออมากสุดๆเลย จนทำให้เรื่องฟรีเรนคำอธิษฐานในวันที่จากลานะคะ โด่งดังนั่นเองค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าทำไมฟรีเรนถึงได้โด่งดังคะ เป็นไงบ้างทุกคนคลิปยาวคลิปนี้นะคะ เป็นอีกคลิปที่เป็นการ test อีกแล้วก็คือคลิปที่แล้วนะคะ ไม่เห็นหน้าใช่ปะแล้วก็พูดเร็วไปหน่อย คลิปนี้เห็นหน้า แล้วก็พูดไม่เร็วเท่า ก็หวังว่ามันจะออกมาดีกว่าคลิปที่แล้วนะคะ ก็ ตั้งใจมากเลยนะ จริงๆ มีอะไรติชมได้นะคะทุกคน บ๊ายบาย